ตื่นแต่เช้าไปหาหมอ พาสาวน้อยไปหาหมอตอนเช้าๆ นะคะ หมอนัดตอนเช้า โรงพยาบาลแถวบ้าน โรงพยาบาลในหมู่บ้าน บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศเย็นนะคะ อากาศหนาว มาถึงแล้วนะคะ โรงพยาบาล
เผ็ดเหรอ อ๋อ กินดาน วันนี้กินดานเหรอลูก เผ็ด เผ็ดนิดหน่อย เผ็ดไม่เยอะหรอก ปกติสั่งมาไม่เผ็ดนะ รอบนี้ไม่รู้ทำไมใส่พริก ไม่เป็นไรเนาะ เผ็ดนิดเดียวเอง วันนี้เป็นวันเกิดของน้องลาติฟานะคะ ครบ 3 ขวบเต็ม เมื่อเช้าก็พาไปฉีดวัคซีนมาเนาะ กลับมาก็นอนค่ะ นอน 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 ตื่นขึ้นมานะ ก็เนี่ย คุณแม่ก็เอาอะไรนะ แผ่นแป้งนะคะ แล้วก็ดาน ของชอบของน้องนะคะ มาให้กิน แต่ปกติจะกินได้นะ แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่าเขาจะใส่พริกด้วยนะคะ ออกเผ็ดนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยอะ่ะ ก็คือเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ โตเป็นสาวแล้วเนาะ แป๊บเดียวเอง อ่ะ กินเยอะๆ ลูก เดี๋ยวป๊าป๊าสั่ง KFC มาให้กิน แล้วก็เดี๋ยวเราเป่าเค้กกันตอนเย็นเนาะ กินเสร็จแล้วนะคะ ก็กินขนมต่อ เพราะว่าดานเนี่ยค่อนข้างที่จะเผ็ด เพราะว่าลาติฟาเนี่ยเขาจะกินเผ็ดไม่ค่อยได้ ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มสวยๆ หน่อย สมาย สมาย <laughs> มานี่ มานี่ลูก
You want go shower, تعالي.
อ้ำ อ้ำ ลูก กิน KFC อ้ำ อ้ำ KFC ลูก มีอะไรบ้าง มีเฟรนช์ฟรายเนาะ แล้วก็มีไก่นะคะ มีเซเว่นอัพ สลัด แค่นี้เอง อ่ะ Happy birthday to you อ่ะ เร็วๆ เร็วๆ อ่ะ เป่าเค้กหรือยัง Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you อ่ะ เป่า เป่าเร็วๆ อ่ะ เป่า หนูชอบกินเค้กอะลูก วันเกิดปีนี้ไม่มีอะไร ซื้อเค้กแล้วก็ KFC มากินที่บ้าน อ่ะ กินเยอะๆ ลูก อ่ะ ไม่เอา จะกินเอง ป๊าป๊าป้อนไงคะ ป๊าป๊าป้อนไงลูก ไม่เอา อยากกินเอง ไม่ชอบให้ป๊าป๊าป้อน โอ้ คำใหญ่ๆ เลยลูก เอาแบบนั้นเลยเหรอลูก
Spoon no eat it like.
ชอบกิน กินเค้กที่รัก ชิมซิอร่อยไหม ป๊าป๊าอิ่มแล้ว โน่นอะ ตื่นขึ้นมา <laughs> น้ำยังไม่อาบเลย ตื่นขึ้นมาผมยังไม่หวี น้ำยังไม่อาบเลย ดึกแล้ว 3 ทุ่มแล้วเนาะ อุ้ย อร่อยเหรอลูก อร่อยเหรอ เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวนะ กินเค้กอิ่มอะ วันเกิดของน้องลาติฟาก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ตอนเช้าก็พาไปฉีดวัคซีนเนาะ เพราะว่าหมอนัดนะคะ ครบ 3 ขวบ แล้วก็ตกช่วงบ่ายๆก็กิน KFC เนาะ แล้วก็คือตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่ม น้องนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเพราะว่าน่าจะปวดแผลที่ฉีดวัคซีนเนาะ แล้วทีนี้ก็ลุกขึ้นมากินนะคะ เป็น KFC แล้วก็มันฝรั่งทอด แล้วส่วนแม่นะคะ คุณแม่ก็ดื่มกาแฟเนาะ แล้วก็เค้กหนึ่งชิ้น ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นขนมปังนะคะ ขนมปังแบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นขนมปังแบบนี้นะ นี่ค่ะ ขนมปังเป็นสีเนาะ มีสีเขียว สีแดง สีเหลือง อะไรประมาณนี้นะคะ สวย ทำแบบสวยๆ ส่วนพ่อก็นี่นะคะ ดื่มชาเสร็จก็ไปแล้ว ก็วันเกิดของน้องปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็ซื้อขนมไปแจกเด็กๆเนาะ แจกญาติพี่น้อง แจกเด็กๆนะคะ ทำบุญเหมือนทุกๆปี แต่ว่าปีนี้พิเศษหน่อยก็คือมีเค้ก